จางหายไปกับตา ผมลุกทันทีด้วยความเร็วสุดเหวี่ยง ด้วยความตกใจเกือบหัวทิ่มตกเตียง พอถึงหน้า
เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าสมัยก่อนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเพลงหลอนๆน่ากลัวกำลังเป็นที่นิยมสำหรับประเทศไทย ดังนั้นจึงได้มีศิลปินหลายๆคนแต่งเพลงสุดหลอนจากประสบการณ์จริงๆบางเพลงก็แต่งมาจากตำนานและบางเพลงเพื่อนๆอาจจะเคยฟังก็ได้งั้นวันนี้ SPY มี 7 อันดับเพลงไทยสุดหลอนที่คุณอาจจะเคยฟังมาแล้วเรียกได้ว่าในสมัยก่อนขนลุกทั่วประเทศไทยจะหลอนสักแค่ไหนไปติดตามกันก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 7 ห้องสุดท้ายจากเอ สุภรัตน์
มันเป็นคืนฟ้าฝนโปรยกระหน่ำที่ข้างทางพบใครยืนอยู่ คอยโบก ใต้ต้นไม้
โดยบทเพลงห้องสุดท้ายเจ้าของเพลงได้บอกว่าเขาได้แต่งจากประสบการณ์จริงเป็นประสบการณ์อันน่าขนลุกที่มีเค้าโครงเรื่องอยู่ว่าเขาเนี่ยได้ไปพบกับหญิงสาวที่โบกรถอยู่ใต้ต้นไทรทางโค้งในคืนฝนตกคุณเอจึงรับผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเพราะว่าเป็นทางผ่านพอดี ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ชี้ให้คุณเอดูว่าเธอพักอยู่ห้องสุดท้ายของอพาร์ตเมนต์นี้จนกระทั่งวันหนึ่งคุณเอได้มีโอกาสกลับไปที่อพาร์ตเมนต์นั้นอีกครั้งและได้ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่โรงแรมว่าตัวเองนั้นเคยมาส่งผู้หญิงที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์นี้อยู่ในห้องสุดท้ายแต่จำไม่ได้ว่าเธออยู่ชั้นไหนพนักงานทำสีหน้างุนงงและบอกกับคุณเอว่าห้องสุดท้ายของอพาร์ตเมนต์นี้ไม่มีใครอยู่เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่พักอยู่ห้องนี้แต่เธอโดนรถชนตายตรงต้นไทรแถวๆทางโค้ง
ออกมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่ฝั่งนั้นเธอพักอยู่ ชั้นบน ห้องสุดท้าย
อันดับที่ 6 ท่าน้ำ เพลงท่าน้ำเป็นเพลงประกอบเรื่องเล่าสุดหลอนชื่อดังของไทยอย่างแม่นาคพระโขนงตำนานสุดหลอนที่เล่าต่อและสืบสานความหลอนจากอดีตจนสู่ปัจจุบันซึ่งเป็นเรื่องราวของนางนาคโดยเพลงท่าน้ำจะเล่าถึงในช่วงที่นางนาคอำลาพ่อมากก่อนที่จะไปออกรบณท่าน้ำที่คลองพระโขนงเรียกได้ว่าใครเปิดฟังตอนกลางคืนคนเดียวบอกได้เลยแอบเสียวสันหลังจริงๆ อันดับที่ 5 สี่หามสามแห่
ตั้งธูปแต่งเทียนบูชาสายสิญเอามาเรียงร้อยห้อยโยง ลูกเด็กญาติมิตรพร้อมหน้ายกลงขึ้นบ่า อาลัย
สี่คนหามสามคนแห่ปริศนาทางธรรมที่ให้คนนำไปคิดซึ่งจริงๆแล้วสี่คนหามสามคนแห่มีความหมายอันลึกลับที่ซ่อนอยู่สี่คนหามคือธาตุทั้งสี่ที่ประกอบมาเป็นร่างกายสามคนแห่คือกิเลสราคะโทสะโมหะคนเดียวนั่งแคร่คือจิตสองคนพาไปคือบุญและบาปเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆได้ไปฟังในเวอร์ชั่นแบบฉบับเต็มๆเพื่อนๆก็จะอึนๆกับชีวิตไปสักพักหนึ่งต่อมาความหลอนมันจึงบังเกิด
ผ่านสามค่ำคืน ข้าจึงเพิ่งได้รู้ตัว อย่าได้หวาดกลัว ข้าเพียงมาเก็บรอยเท้าเมื่อ7 วันได้ผ่านพ้น หากสัมผัสถึงลมพัดพา ยินเสียงเรียกวิววีดมา หรือเพียงกลิ่นธูปคนทาคือคำบอกลา ของผู้มรณะ พิราลัย
อันดับที่ 4 เพลงวัดโบสถ์
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ มีตาลตโนด อยู่เจ็ดต้น
เพลงวัดโบสถ์เป็นเพลงกล่อมเด็กในสมัยโบราณแต่บอกเลยว่าถ้ามากล่อมเด็กในยุคนี้เด็กร้องจากอย่างแน่นอนเพราะว่าทำนองเพลงนี้มันช่างขนลุกจริงๆฟังแล้วเด็กสมัยนี้น่าจะหลับไม่ลงจริงๆถ้าเพื่อนๆลองฟังเพลงนี้และลองหลับตาลงจินตนาการของเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่ามีผู้หญิงชุดไทยกำลังมาลูบหัวอยู่ยังไงอย่างนั้น
พ่อ ขุนทองก็ไป ปล้น ย ป่านชะนี้ไม่เห็น มา
อันดับที่ 3 704 จากดาจิม
เช้านี้เร่งเร้าเอา8 โมงเช้าครับ เมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้เพิ่งกลับ ความจริงไม่อยากกลับยังอยากอยู่ต่อครับ
สำหรับเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงหลอนของยุค 90 กับแรปเปอร์ที่มีชื่อว่าดาจิม เด็กยุค 90 น่าจะทันเพลงนี้เรียกได้ว่าลูกพี่เขาได้นำเอาประสบการณ์จริงๆของเขามาแต่งเป็นเพลง โดยเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งณห้อง 704 คุณพี่ดาจิมเขาก็ได้ไปประสบเจอกับประสบการณ์หลอนในห้องนี้ ฟังแล้วเรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนไม่กล้าที่จะไปพักโรงแรมต่างจังหวัดเลยทีเดียว
เหม็นกลิ่นซากสัตว์ เหม็นเน่าซากเก่า ใจตกไปอยู่ตาตุ่มเริ่มเปลี่ยวเริ่มเหงา ผมลุกทันทีด้วยความเร็วสุดเหวี่ยง ด้วยความตกใจเกือบหัวทิ่ม
อันดับที่ 2 วิญญาณในภาพถ่าย
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้ เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่
วิญญาณในภาพถ่ายเพลงนี้ฟังเผินๆจะดูเหมือนเป็นเพลงเก่าที่ฟังสบายสำหรับคนที่ชอบเพลงไทยเก่าๆแต่ถ้าคุณได้มาแกะเนื้อร้องจริงๆคุณจะมีความรู้สึกขนลุกขึ้นมาเรื่อยๆจากนั้นก็ต้องเสียวสันหลังกันเลยทีเดียว
เธอถอดวิญญาณให้มาสิงสู่ คอยจ้องมองดูฉันหรือไร แม้มีวันใดที่อยู่เงียบเหงา ยังช่วยบรรเทา คลายดังว่าเราอยู่ชิดเคียงไกล
อันดับที่ 1 ตัวตายตัวแทน เพลงตัวตายตัวแทนจากวง Up to You ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 จากการประกวดเพลงผีช็อค FM ในปี 2010 ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้สมกับรางวัลจริงๆ เพราะว่าเสียงร้องกับเนื้อเพลงมันคือคูณ2จริงๆ กับเรื่องราวของตัวตายตัวแทนที่จะรอคนดวงตกมาแทนที่ที่เขาอยู่ ฟังแล้วรู้สึกหลอนมากๆ
อยากหลุดพ้น ไปเสียที ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่
เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะทันเพลงไหนบ้างสำหรับตัวแอดแล้วก็เพลง 704 จากดาจิม คือที่สุดของแอดแล้วแหละก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้า กดกระดิ่งให้ SPY ด้วยล่ะ สวัสดีครับ